อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย
กลับมาแล้วครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอในเบรกที่สองครับคุณพ่อครับ สองวันต่อเนื่องของเราเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องการ
อือฮึ
warm up ออกกำลังกาย แล้วก็ต้องมีการ คูลดาวน์ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่อง
ใช่
คูลดาวน์
อือฮึ
ในเบรกที่หนึ่งเราพูดคุยกันไปเกี่ยวว่าถ้าไม่ คูลดาวน์ ปัญหาอาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับก็ดีแหละหลังออกกำลังกาย
อือฮึ
หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วจะมีกรดตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแลคติกที่มันจะค้างค้างอยู่ในร่างกายของเรา ถ้าไม่ คูลดาวน์ มันก็จะค้างอยู่ทำให้เรามีปัญหาได้
กดด้วยกล้ามเนื้อได้นะครับ
อืม
cool down จึงเป็นเหมือนกับคาถาที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยครับไม่บาดเจ็บมากเช่นเดียวกันกับ warm up
ทั้งสองอันเลยเหรอฮะ
ครับแต่ว่า
อ๋อ
cool down มีความสำคัญมากกว่านะแต่ความจริงเนี่ยเพราะว่ามันถึงชีวิตได้เหมือนกัน
ครับ
มีคนเขาเล่าสมัยก่อนนู้นน่ะเวลาสู้รบกันที่ทุ่งมาราธอน
ครับ
ก็จะมีคนไปม้าเร็วไปคอยเฝ้าดูมันไม่มีมือถือเหมือนสมัยนี้
สมัยก่อนเนี่ยไม่มีมือถือไม่มีไลน์ส่งกัน
อ่า ก็จะใช้ม้าเร็วในการรายงานผล
ครับ
ให้พระราชาได้เห็นว่าเอ้ชนะหรือแพ้
ครับ
หรืออยู่ในท่าทีที่เพลี่ยงพล้ำหรือเปล่า กลุ่มม้าเร็วพวกนี้ครับบางทีก็ต้องใช้วิธีขี่ม้าบ้าง บางทำเลบางภูมิประเทศต้องใช้วิธีวิ่งเอาด้วย
อืม
นะครับเมื่อเข้ามาสู่พระราชวังก็มาถึงก็ก้มกราบถวายบังคมพระยาค่ะ พระราชาก็ถามว่าเป็นไงบ้างแต่ นักมือไอ้ม้าเร็วพวกนี้ครับไม่ได้มีการคูลดาวน์เพราะใจร้อนที่จะมาบอกพอ
ครับ คือชนะเสร็จหรือแพ้เสร็จก็ต้องรีบวิ่งกลับมาที่พระราชวังเพื่อมาส่งข่าว
อืม ครับ แต่พอมาถึงปั๊บถวายบังคมก้มลงกราบก็หยุดทันทีไม่ได้มีการคูลดาวน์
ครับ
ไม่มีใครสอนก็เลยทำให้หัวใจวายตาย เนื่องจากว่าเลือดมันกลับมาเลี้ยงหัวใจไม่พอไปอยู่ที่กล้ามเนื้อตลอดเวลานะครับ
อื ม
cool down จึงเป็นคาถาสำคัญมากในการที่จะทำให้เราเนี่ยไม่บาดเจ็บรวมทั้งการที่จะมีสุขภาพที่ดีจากการออกกำลังกายด้วยนะครับ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรมีการคูลดาวน์ทุกครั้งหลังออกกำลังกาย
อืม ใช่
นะครับ แต่เมื่อกี้คุณพ่อบอกมันชื่อทุ่งอะไรนะฮะ
ทำง่าย
ทุ่งมาราธอน
เรื่องมาราธอน
นี่ก็เป็นตำนานของการวิ่งมาราธอนด้วย
มาราธอน ใช่ครับ
น่าสนใจนะครับ
คูลดาวน์ก็คือขับง่ายๆทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็ค่อยๆชะลอลงช้าๆช้าๆให้เครื่องมันเย็นลงเย็นลงนะครับ ระหว่างนั้นก็อาจจะพูดคุยกับเพื่อนๆได้แต่ว่าอย่าหยุดทันที
อย่าหยุดทันทีหยุดกึกไม่ได้
ครับ การขยับขยับขยับกระเฉงทุกอย่างในทางที่เราต้องการจะทำ
เปรียบเทียบกันครับคุณพ่อครับ การ warm up คุณพ่อบอกว่าเล่นกีฬาอะไรก็
อือฮึ
warm up ในท่าที่เหมาะสมกับทักษะกีฬานั้นๆ
ใช่
คูลดาวน์จำเป็นไหมครับ หรือว่า คูลดาวน์ด้วยท่าอะไรก็ได้
ถ้าอะไรก็ได้เพราะว่า cool down คือหลักการคือต้องการให้เลือดมีการกระจายตัวกลับเข้าสู่ระบบของร่างกายได้อย่างเต็มที่เราอาจจะใช้วิธีไหนจะยืนคุยกับเพื่อนแต่ว่าอย่าอยู่เฉยๆอาจจะขยับขยับกระเฉงกันตลอดเวลานะครับ
มันต้องมีการวัดผลได้ครับคุณพ่อครับหลายท่านหลายคนบอกว่าออกกำลังกายทุกครั้ง
อือฮึ
warm up ทุกทีเลย คูลดาวน์ทุกครั้งแต่ทำไมยังมีอาการเมื่อยล้าอยู่
อืม
มีตัวไหนที่เป็นจุดบ่งชี้ไหมฮะว่าตอนนี้คูลดาวน์ได้เรียบร้อยแล้ว
คูลดาวน์ที่ดีที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยเราจะต้องพูดกับตัวเองได้เป็นประโยคที่เป็นประโยคที่ชัดเจน
ครับ
เช่น คือมันหายเหนื่อยเลยเรานะเช่นวันนี้อากาศดีจริงนะ
เออ
เราก็ควรจะพูดได้เป็นประโยคที่ชัดเจนฟังคำพูดได้เป็นเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
แสดงว่าระบบปอดระบบหายใจระบบไหลเวียนโลหิตต่างๆกลับเข้าสู่สภาพใกล้ปกติ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงๆคูลดาวน์ก็น่าจะได้ผลดีมากๆ
นั่นก็คือกระบวนการที่มีชื่อว่า Talk Test นั่นเอง
อือฮึ
การลองพูดกับตัวเอง ถ้าเป็นคำสั้นๆ ไม่ยาวจนเกินไปนัก พูดแล้วฟังรู้เรื่อง ก็แสดงว่าโอเคละ
Talk test ใช้กับทั้ง warm up และทั้ง cool down ได้
ใช้ได้ทั้งคู่
ใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่ากระบวนการสองกระบวนการนี้เหมือนเพื่อนสนิทกัน
อืม
มาด้วยกัน ไปด้วยกัน
ใช่
มันจะเกิดขึ้น แล้วก็จบลงพร้อมๆกันด้วย
ครับอันนี้ก็เป็น
อืม
cool down นะครับ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความรู้ของการ warm up ออกกำลังกายแล้วก็ cool down
ใช่
แพ็กเกจนี้ต้องมาด้วยกัน ไม่เช่นนั้นการออกกำลังกายที่เคยเป็นสิ่งดีๆ จะกลายเป็นสิ่งที่อันตรายทันทีครับคุณผู้ชมครับ
นี่มีคำถามไหม
มีคำถามสุขภาพแจกรางวัลด้วย คำถามวันนี้ถามว่า ถ้าเกิดออกกำลังกายแล้วไม่คูลดาวน์ให้เหมาะสม อาจทำให้อันตรายถึงเสียชีวิตได้ใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่ตอบข้อหนึ่งไม่ใช่ตอบข้อสอง
ครับ
ตอบเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สามารถตอบได้ตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงเที่ยงคืนของวันนี้ครับ เราก็จะมีการจัดการเกี่ยวกับการส่งของรางวัลไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยนะครับ ในทุกๆเดือน
ครับตอนนี้ก็หมดเวลาละสองพ่อลูกเราต้องจากไปก่อนนะครับอุ่นใจใกล้คุณหมอพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมคงจะอยากทราบอยู่ตอนนี้ก็คือ ความดันโลหิตสูงกับความดันโลหิตต่ำ อันไหนเรียกสูง อันไหนเรียกต่ำ แล้วดูจากค่าตัวไหน